นานมาแล้ว สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติณกรุงพาราณสี ครั้งนั้นมีชายชาวนาผู้หนึ่ง มีนิสัยขยันขันแข็ง เขาคิดจะขยายพื้นที่ในการทำนาของเขาออกไป จึงได้ไปจับจองที่ดินรกร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งในอดีตเคยเป็นที่ตั้งบ้านเรือนของเศรษฐีผู้มั่งคั่งมาก่อน ชายหนุ่มได้ถากถางที่แห่งนี้เป็นที่นาของตน และได้ออกไปไถนาตามลำพังอยู่ทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่กำลังไถนาอยู่นั้น ผานไถก็ไปสะดุดติดอยู่กับของแข็งท่อนหนึ่งในดิน วัวที่เทียมไถไม่สามารถลากต่อไปได้ จึงหยุดนิ่งอยู่กับที่ ชายหนุ่มคิดว่าเป็นรากไม้ จึงเอามือขุดคุ้ยก้อนดินเป็นหลุมลึกดู แต่แทนที่จะเป็นรากไม้อย่างที่เขาคิด กลับเป็นแท่งทองคำขนาดใหญ่เท่าโคนขา ยาวประมาณสี่ศอก ฝังอยู่ในดิน ซึ่งทองคำแท่งนี้ เศรษฐีเจ้าของบ้านคนเดิม ได้ฝังซ่อนไว้ แล้วอพยพครอบครัวไปอยู่ที่อื่น เวลาผ่านไปนานแสนนาน จนบ้านเรือนผุพังราบไป เหลือแต่เศษอิฐ เศษไม้ กลายเป็นที่รกร้างว่างเปล่า ขณะนั้นเพิ่งจะบ่ายคล้อย ยังมีเวลาเหลือพอที่จะทำงานได้อีกมากมาย ชาวนาผู้รักงานจึงค่อยๆถอนคันไถให้หลุดพ้นจากแท่งทองคำที่ทอดขวางอยู่นั้น แล้วโกยดินกลบท่อนทองคำล้ำค่าไว้จนมิด เขาตั้งหน้าไถนาต่อไปโดยไม่คิดหยุดงาน จวบจวนโพล้เพล้ได้เวลากลับบ้าน เขาจึงหยุดทำงาน เก็บแอกไถและสัมภาระต่างๆ วางแอบไว้ที่โคนต้นไม้ แล้วย้อนกลับไปยังที่ฝังแท่งทองคำ คุ้ยดินออก ตั้งใจจะแบกกลับบ้าน แต่ทองคำแท่งนั้นทั้งใหญ่ ทั้งมีน้ำหนักมากเกินกำลังจะแบกหามไปได้ เขาจึงนั่งตรึกตรอง คิดหาวิธีที่ดีที่สุด ด้วยความฉลาดรอบคอบ และมองเห็นการไกล เขาจึงคิดว่าควรจะแบ่งทองคำนี้ออกเป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งสำหรับขาย นำทรัพย์มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องให้สุขสบายตามสมควร ส่วนที่สองฝังไว้ที่เดิม เก็บไว้ใช้ยามขัดสน ส่วนที่สามสำหรับเป็นทุนทำไร่ ทำนา และค้าขาย ส่วนที่สี่สำหรับทำบุญให้ทาน เมื่อกำหนดในใจได้อย่างนี้แล้ว เขาจึงตัดทองคำออกแบ่งกลับบ้าน คราวละท่อน แล้วนำไปใช้ตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรก ด้วยความไม่ประมาท ชาวนาผู้รอบคอบจึงไม่ยอมปริปากแพร่งพรายเรื่องนี้ให้ใครทราบแม้แต่ลูกเมีย เขาเกรงว่าคนในครอบครัวจะเก็บความลับไว้ไม่อยู่ หรือเผลอพูดออกไปให้ชาวบ้านสงสัยไต่ถาม หากความลับแตกก็ไม่พ้นอันตรายจากโจรผู้ร้าย ยิ่งไปกว่านั้น แม้แต่การจับจ่ายใช้สอยในบ้าน เขาก็ยังควบคุมให้เป็นไปตามปกติ ไม่มีใครในหมู่บ้านได้ล่วงรู้เบื้องหลังในความเป็นผู้มั่งมีของเขาเลย นอกจากจะเข้าใจเอาเองว่า เป็นเพราะความขยันขันแข็งในการทำงานของเขา